โอท่านพรหมจรรย์สามี ของแม่มารีอ่อนหวาน ลูกขอไหว้สุดสิ้นวิญญาณ ขอท่านคุ้มครองชาวเรา
พี่น้องที่รัก เมื่อวานนี้พระศาสนจักร สมโภช นักบุญโจเซฟ ภัสดา ของพระนางมารีพรหมจารี นักบุญโจเซฟเป็นบิดาเลี้ยง ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า นักบุญโจเซฟ เป็นสมาชิกคนหนึ่ง ในครอบครัวศักดิ์สิทธิ์หรือพระวิสุทธิวงศ์ วันนี้จึงอยากจะ ยกตัวอย่าง คุณธรรม ของนักบุญโจเซฟ ตามชื่อของท่าน แต่ว่าจะไม่เอาอักษรทั้งหมด จะเอาแค่ตัว J ตัว O ตัว S แล้วก็ตัว E บางทีเขาก็อ่านว่าโจเซ่ มีโค้ช ฟุตบอล Special One ที่ชื่อโจเซ่ โมรินโญ่ ซึ่งแต่ก่อนก็เป็นโค้ชที่ มีฝีมือ และใครๆก็ทึ่ง ในความรู้ความสามารถในการโค้ช ทีมฟุตบอลต่างๆแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมาย นักบุญโจเซฟ นักบุญโจเซฟนั้น เป็นชาวบ้านธรรมดา เป็นตาสีตาสา เป็นช่างไม้ แต่ว่าทำไม พระเป็นเจ้าพระองค์จึงเลือก โจเซฟ ให้เป็น บิดาเลี้ยงขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เรามาดูว่านักบุญโจเซฟนั้นมีคุณธรรมอะไร โจเซฟ ตัว J J นั้น ถ้าจะดูในภาษาอังกฤษ ก็น่าจะ สอดคล้องกับ คุณธรรมเรื่องของความยุติธรรมหรือว่า justice justice ความยุติธรรม เขาบอกว่าความยุติธรรมนั้น เป็นรากฐาน ของ คุณธรรมอื่นๆทั้งปวง ความยุติธรรมเป็นรากฐานของคุณธรรมความรัก ในปัจจุบันนี้ สังคมของเรา ที่มีความอึดอัด ที่มีความคับแค้น แล้วก็ที่มีความไม่น่าอยู่ เพราะว่าสังคมนั้นมันหลายมาตรฐาน สังคมนั้นมันเลือกปฏิบัติ สังคมนั้น มักจะ ทำในลักษณะที่ว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของใคร ค่าของคนอยู่ที่คนของใคร ค่าของคนอยู่ที่คนของใคร นั่นก็หมายความว่าถ้าคนคนนั้น เป็นคนของเจ้านายเป็นคนของผู้มีอำนาจ จะทำหลอยถ้วย จะทำเละเทะ หรือว่า จะไม่ทำอะไรเลย ก็ได้ความดีความชอบ แต่สำหรับบุคคลที่ชื่อโจเซฟนั้น เป็นคนที่ พระคัมภีร์ใช้คำว่าท่านเป็นคนชอบธรรม เป็นคนชอบธรรมคือ justice เป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่ตรงไปตรงมา ถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิด ไม่เอ็นเอียง ไม่เกรงกลัว ต่ออำนาจมืด ไม่เกรงกลัวต่อหน้าพระอินทร์พระพรหมไหน ตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้น พระเป็นเจ้าจึงเลือกท่านให้เป็นบิดาเลี้ยงขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และ ควรจะเป็นแบบอย่างสำหรับพวกเราทุกคน คุณธรรมประการที่สองโจเซฟ ตัว O ตัว O นี้สอดคล้องกับคุณธรรม obedience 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 แปลว่าอะไร obedience แปลว่า ความสุภาพนอบน้อม ความสุภาพนอบน้อม เขาบอกว่าคนที่ มีความสุภาพนอบน้อม เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์หลายครั้ง พระเป็นเจ้าพระองค์ ขอให้นักบุญโจเซฟ ทำในสิ่งที่โจเซฟนั้นไม่เข้าใจ เช่นบอกว่า จงรับมารี เป็นภรรยา โจเซฟก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ในเมื่อพระองค์โปรดให้ พระเยซูคริสต์เจ้ามาบังเกิดในครรภ์ของแม่พระแล้ว และแม่พระก็ท้องแล้ว เอ๊ะทำไมจะต้องให้ผมนั้นไปรับภาระ จนกระทั่ง เทวดาต้องบอกว่าที่พระนางทรงครรภ์นั้น ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเป็นเจ้าด้วยฤทธิ์อำนาจของพระจิตเจ้า โยเซฟก็สละน้ำใจตัวเอง แล้วก็น้อมรับ ดูแล พระนางมารี ตอนไหนอีกที่รู้สึกว่าแบบโอ้โห ทำไมพระเป็นเจ้าจึงทำกับฉันแบบนี้ ตอนที่เฮโรด กำลังจะ ส่งทหาร ไป ประหารชีวิตพระกุมารเยซู พระเป็นเจ้าก็ส่งเทวดาไปเข้าฝันโยเซฟอีกโยเซฟลุกขึ้นลุกขึ้น พาพระกุมารและพระมารดาหนีไปอียิปต์คืนนี้เลยนะ โอ้โจเซฟบอกให้เรามาเป็นบิดาเลี้ยงให้เรามาดูแลแม่พระเยซูเจ้าแล้ว ตอนนี้ ต้องให้พาหนีภัยไปต่างประเทศอีก แล้วไม่ได้ตีตั๋วเครื่องบินชั้นหนึ่งนะต้องเดินนะ โจเซฟไป แล้วเสร็จแล้วเมื่ออยู่ที่ประเทศอียิปต์แล้ว เมื่อเฮโรดจอม โหดร้าย ตายไปแล้ว พระเป็นเจ้าก็บอก โยเซฟอีกโยเซฟ ตอนนี้คนที่จะประหารชีวิต พระกุมารเยซูตายแล้วนะ ให้เดินทางกลับไป ที่กาลิลีโยเซฟก็เดินทาง ไปที่กาลิลี เห็นไหมครับ เพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าช็อตชีวิตของโยเซฟนั้นเป็นช็อตชีวิตที่แบบ ขัดใจตัวเองตลอดเวลาเลยนะ ขัดใจตัวเองตลอดเวลา นบนอบเชื่อฟังพระเป็นเจ้า ทุกครั้งเลย คุณธรรม ประการต่อมาก็คือตัว S ตัว S นั่นก็คือคุณธรรม sacrifice sacrifice คือ เสียสละ อุทิศตน คุณธรรมนี้เป็นคุณธรรมที่ทำให้คนมีเสน่ห์นะ โดยปกติแล้ว มนุษย์เราเนี่ยอยากทำงานให้น้อยที่สุด
พรหมจรรย์
แต่ว่าอยากได้เงินมากที่สุด
ของ
อะไร ที่อยู่นอกหน้าที่อะไรที่อยู่นอกเวลา
ลูกขอไหว้สุดสิ้นวิญญาณ
ไม่อยากทำ ไม่อยากทำ แต่พระเยซูคริสต์เจ้า
ท่านคุ้มครองชาว
แต่นักบุญโจเซฟ มีความเสียสละ ทั้งๆที่ไม่ใช่ธุระของท่านเลยนะ ที่จะมารับภาระนี้ แต่ท่านเสียสละ เสียสละตนเอง หรือถ้าภาษาที่เราพูด ในสมัยปัจจุบันนี้ก็คือว่ามีจิตอาสา เห็นไหมมีจิตอาสา เพราะฉะนั้นเรา ในฐานะที่เป็นบิดา ในฐานะที่เป็นใครก็แล้วแต่ นะครับถ้าเราอยากมีคุณธรรมเหมือนโจเซฟอยากเป็นคนมีเสน่ห์เหมือนโจเซฟ ก็ควรที่จะเป็นคนที่ มีจิตอาสา เห็นอะไรที่ ขาด เห็นอะไรที่ ยังไม่เรียบร้อย เรารีบเลย เราอย่าไปบอกว่าธุระไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของฉัน นะถ้าเราคิดอย่างนั้นถ้าเราทำอย่างนั้น ก็จะทำให้เราเป็นคนที่ เห็นแก่ตัว เป็นคนที่แบบไม่เสียสละเป็นคนที่ไม่น่ารัก เพราะนั้น คนที่น่ารักคนที่เสียสละคนที่มีจิตอาสา ที่สุดพระเป็นเจ้าก็ตอบแทนท่าน ร้อยเท่าพันทวี ตอนแรกอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่เห็นได้อะไรเลยโอ้ยมีแต่ความยากลำบาก ต้องละหกละเหินต้องเสี่ยงภัยเอ๊ะพระเป็นเจ้าเนี่ยยังไงนี่ แต่พระเป็นเจ้าพระองค์ดูอยู่ตลอดเวลา พระองค์ดูทุกเม็ดนั่นแหละ นะและถึงเวลาที่พระองค์จะให้จะตอบแทนเนี่ย เห็นไหมที่สุด ช่างไม้ธรรมดาทำไมจึงได้เป็นนักบุญนะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความเสียสละ สุดท้ายตัว E ตัว E นั้น อยากจะเป็นคุณธรรม encouragement ก็คืออะไร คือเป็นคนที่สนับสนุน เป็นคนที่สนับสนุนเป็นคนที่ เรียกว่าใครทำอะไรเนี่ยนะก็จะพร้อมที่จะสนับสนุน เป็นคนที่หนุนน้ำใจ เราจะเห็นว่าตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าหายไปเนี่ยนะ คนที่มีความทุกข์ใจมากที่สุดเนี่ยนะต้องเป็นแม่พระแน่ๆเลย เราจะสังเกตได้ว่าอย่างพระวรสารเมื่อวานเนี่ย นะ แม่พระไปพบพระเยซูคริสต์เจ้าหลังจากที่หาตั้ง3 วันนะไปเจอในพระวิหาร แม่พระหลุดปากออกมาเลยนะ ลูก ทำไมจึงทำกับพ่อและแม่อย่างนี้ อันนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าโอ้เหลืออดเหลือทนนะ โอ้ หายไปตั้ง3 วันน่ะ แม่พระปกติก็จะไม่พูดอย่างนี้อ่ะแต่เหลืออดเหลือทนน่ะ แต่ว่าในขณะที่เดินทางหาพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยแม่พระด้วยความเป็นห่วงไงนะ นักบุญโจเซฟมันจะบอกว่าเอานะเอานะ เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ ให้กำลังใจหนุนน้ำใจ encourage ใช่ไหมให้ความบรรเทาใจหนุนน้ำใจ แต่ที่สุดนั้นก็ได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้อง ในโอกาสที่ เราได้มาเห็นชีวิตของนักบุญโจเซฟ ก็อยากจะให้เราโยงไปถึงพระวาจาของพระเป็นเจ้า นะ ให้ เรา เป็น เหมือนนักบุญโจเซฟที่เกิดผล อย่าเป็นต้นมะเดื่อเทศที่เอามาปลูกในสวนองุ่นที่มีดินดี มีน้ำดี คำว่าเอาต้นมะเดื่อเทศมาปลูกในสวนองุ่นเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงชีวิตของเรานะ ชีวิตของเราที่เราได้มาเป็นคริสตัง ชีวิตของเราที่เราได้มาเป็นลูกของพระ ชีวิตของเราที่เราได้มา เป็นครูในโรงเรียน มาลีพิทักษ์ ชีวิตของเราที่เราได้ มาเป็น สมาชิกวัดแม่พระนิจานุเคราะห์ อันนี้เปรียบเสมือนว่าชีวิตของเรานั้นเหมือนมะกอกเทศต้นมะกอกเทศที่ถูกนำมาปลูก ในสวนองุ่นซึ่งเป็นสถานที่ ที่เป็นพระพร เพราะฉะนั้นเราต้องทำพระพรของเราที่พระเป็นเจ้าให้นั้นให้เกิดผล เหมือนที่นักบุญโจเซฟซึ่งเป็นช่างไม้ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าท่านสามารถที่จะ ทำให้ ชีวิตของท่านนั้น มีคุณค่าเพราะว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่มีคุณธรรม เป็นผู้ที่มีความสุภาพนอบน้อม เป็นผู้ที่มีความเสียสละและเป็นผู้ที่หนุนน้ำใจคนอื่นๆและชีวิตของท่านก็เกิดผลเหมือนต้นมะเดื่อที่ถูกนำมาปลูกในสวนองุ่น3 ปีแล้วต้องเกิดผลเพราะพระเป็นเจ้าไม่ต้องการให้เรา เป็น ต้นมะเดื่อพันธุ์ดูใบ แต่ว่าต้องการให้เราเป็นต้นมะเดื่อพันธุ์ดูผลขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
ขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา ขอท่านขอท่านคุ้มครองชาวเรา ความเชื่อฟังของท่านเหลือ